นี้เราพามาชมการทำเกษตรนะครับ นี้ผมเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นมะเขือนะครับ การเริ่มต้นการปลูกมะเขือ นะครับ แล้วก็จะมี บัตเตอร์นัทนะครับ หรือว่าเรียกว่าฟักทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง แปลงที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น นะครับ เราจะทำเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ที่เป็นหินกับ ดินลูกรังนะครับ ให้เป็น แปลง เกษตรนะครับ โดยที่ เราจะใช้ปลูกในถุงนะครับ หรือว่ากระสอบเก่านะครับ ซึ่ง เราได้ เตรียมนะครับ เราจะทำไปกันทีละล็อกนะครับ มะเขือนะครับ เป็นพืชที่ อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นานนะครับ ปลูกหนึ่งครั้งนะครับ สามารถเก็บได้ทั้งปี นะครับ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ สามารถแต่งสาวได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะเปลี่ยนที่นะครับ ที่ มันเป็นหินนะครับ ดินลูกรังนะครับ ให้เป็น ลานนะครับ ลานเกษตรนะครับ มะเขือ นะครับ แล้วก็ ฟักทอง บวบนะครับ พืชที่เรา ตั้งเป้าไว้นะครับ สำหรับ สามเดือนนี้นะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับ ซึ่ง พื้นที่อยู่ติดถนนนะครับ ก็ การทำการตลาดก็อาจจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำการตลาดเรื่องข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ด้านหลังนะครับ ของพื้นที่แปลงนี้นะครับ จะเป็นแปลงข้าวโพดทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราพบปัญหาคือ เวลาที่ฝนตกเยอะนะครับ เราไม่สามารถลงแปลงได้นะครับ ซึ่ง เราก็จะว่างเว้นไปประมาณสองเดือนนะครับ ดังนั้นนะครับ พืชที่จะมาทดแทนตรงนั้นได้ก็คือพืชอายุสั้นนะครับ ตระกูลพริกนะครับ มะเขือ บวบนะครับ ฟักทอง นะครับ ดังนั้น เราจึง คิดว่าทำยังไงดีจะได้ปลูกบนพื้น พื้นดินแบบนี้ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการจับใส่ถุงนะครับ จับใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงพลาสติกถุงดำ นะครับ หรือว่าเป็นกระถางก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ สำหรับคลิปถัดๆไปนะครับ ซึ่ง เราติดสามารถติดตามเราได้ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ เราจะใช้ระบบเดินนะครับ น้ำหยด นะครับ ในการช่วยนะครับ อันนี้เราเตรียม ให้ต้นแข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ